จะสอบ TOEIC ให้ผ่านเนี่ยต้องรู้ศัพท์ด้วยนะครับ อย่างเช่นข้อเนี้ยวัดความหมายคำศัพท์หมดเลย อย่างในเนี้ยทุกข้อเลยเป็นละ เป็น adjective หมดเลยฮะครูเบิร์ตรู้ได้ไง ที่รู้เพราะว่าข้อ A ลงท้ายด้วย o ถ้าเกิดลงท้ายด้วย o ic us less full ive อะไรพวกเนี้ยน่าจะเป็น adjective น่าจะเป็น adjective ยิ่งวัดความหมายศัพท์นะ มี adjective หลุดมาหนึ่งข้อ ที่เหลือก็น่าจะ adjective หมด ยังไงยังไงต้องแปลนะครับ เดี๋ยวมาดูความหมายกันเลย เดี๋ยวเฉลยเร็วๆก่อน ตอบเป็นข้อ D dog นะ มาดูความหมายกันครับ เริ่มจากข้อแรก practical แปลว่าใช้ได้จริง เช่น practical solution ทางออกของปัญหาที่ใช้ได้จริงอ่ะ หรือ practical advice คำแนะนำที่ใช้ได้จริง ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือวันละชั่วโมงแล้วหลับนะครูเบิร์ตขอแนะนำ practical advice แล้วกัน แนะนำแบบนี้อ่านทีละ 5 นาที กระจายไปทั้งวันเป็น 10 ช่วงไง ช่วงละ 5 นาที 10 ช่วงก็ 50 นาทีแล้ว อันนี้ถือว่าเป็น practical advice คำแนะนำที่ใช้ได้จริงฮะ ส่วน qualified แปลว่าที่มีคุณสมบัติเพียงพอ qualified ที่มีคุณสมบัติเพียงพอ เช่น qualified candidate ผู้สมัครงานที่มีคุณสมบัติเพียงพอ หรือ qualified professional มืออาชีพที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่เราต้องการเลยนะ ส่วน redundant จะแปลว่าที่ซ้ำซ้อนเกินความจำเป็นนะแก อย่างเช่น redundant information นักเรียนต้องการไหม ไม่น่าจะต้องการเท่าไหร่นะ เพราะเป็นข้อมูลที่ซ้ำซ้อน เอ้าสอนเรื่อง tense ไปแล้วจะสอนซ้ำทำไม Redundant system ระบบที่มันซ้ำซ้อนอ่ะ ก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ ส่วน significant อย่างมีนัยยะสำคัญฮะ significant อย่างมีนัยยะสำคัญ significant impact ผลกระทบที่มีนัยยะสำคัญเลย หรือ significant change การเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญเลย ก่อนลงเรียน TOEIC กับครูเบิร์ตนะ เคยสอบได้ 200 นิด 200 นิดๆพอเรียนจบแล้วอะมันเกิด significant change การเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญเลย คะแนนเพิ่มขึ้นไปเป็น 3,000 กว่าเลยแบบเนี้ยเหตุการณ์สมมติเอานะครับ เดี๋ยวเราลองแปลโจทย์กัน โจทย์เขาบอกกับเราแบบนี้ครับว่า The quality financial report revealed a ตึ๊ดตึ๊ด increase in net profits. Net profits จะแปลว่ากำไรสุทธิฮะ net profits กำไรสุทธิ revealed เปิดเผย revealed เปิดเผย quarterly นอกจากเป็น adverb ได้ยังเป็น adjective ได้ด้วย ในที่นี้เป็น adjective แปลว่าประจำไตรมาส quarterly ประจำไตรมาสตอบอะไรลองเดาที่เฉลยไปแล้วก็น่าจะตอบถูกตอบเป็น D dog ฮะ significant อย่างมีนัยยะสำคัญ เดี๋ยวเบิร์ตเอาคำนี้ลงไปเติมในช่องว่างนะ แล้วดูซิว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่นะครับ เขาบอกว่า The quarterly financial report revealed a significant increase in net profits แปลว่า รายงานทางการเงินประจำไตรมาสได้เปิดเผยว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในกำไรสุทธิครับ เดี๋ยวมาทวนศัพท์กันอีกรอบหนึ่งนะ ไหนๆก็เรียนไปแล้วอะจำให้ได้แล้วกันคำแรก practical ที่ใช้ได้จริง practical ที่ใช้ได้จริง qualified ที่อะไร ที่มีคุณสมบัติเพียงพอ qualified ที่มีคุณสมบัติเพียงพอ redundant ที่ซ้ำซ้อนที่เกินความจำเป็น redundant ที่ซ้ำซ้อน redundant ที่ซ้ำซ้อน significant อย่างมีนัยยะสำคัญ significant อย่างมีนัยยะสำคัญ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ